ยินดีให้บริการนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลต้องการสอบถามข้อมูลด้านใดคะดิฉันนะคะลลิตาศรีคันนะคะพนักงานฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะค่ะติดต่อสอบถามข้อมูลด้านใดคะ
ค่ะเมื่อกี้มี โทรมา automatic บอกว่าเบอร์จะถูกระงับภายใน2
เรียกกันว่าโดนกันทั่วหน้าจริงๆค่ะสำหรับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีกลลวงนะคะต่างๆนานาโทรมาหลอกประชาชนให้โอนเงินรวมถึงดาราหลายคนคนในวงการหลายคนหรือแม้แต่ตำรวจเองค่ะก็โดนหลายคนเหมือนกันนะคะที่ได้มีการรับสายแต่หลายๆคนค่ะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเดี๋ยวนี้เขารู้ทันนะคะมีวิธีรับมือกันต่างๆออกไปค่ะต้องบอกว่าอย่างนักร้องลูกทุ่งก็คือคุณสุนารีราชสีมานะคะเขาเองเนี่ยเพิ่งเจอกับตัวเองเหมือนกันค่ะโดยคุณสุนารีนะคะโพสต์เป็นคลิปที่กำลังรับสายคอลเซ็นเตอร์แต่งานนี้ค่ะต้องบอกว่าทำเอาปลายสายเนี่ยถึงกับรีบวางสายทันทีนะคะเพราะว่าได้ฟังชื่อแล้วก็นามสกุลที่คุณสุนารีบอกไปเนี่ยสงสัยคอลเซ็นเตอร์จะรู้ทันค่ะไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ สำนักงานกสทชยินดีให้บริการนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลต้องการสอบถามข้อมูลด้านใดคะดิฉันนะคะลลิตาศรีคันนะคะพนักงานฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะค่ะติดต่อสอบถามข้อมูลด้านใดคะ
ค่ะเมื่อกี้มี โทรมา automatic บอกว่าเบอร์จะถูกระงับภายใน2 ชั่วโมงอะค่ะ
อ๋อค่ะค่ะรบกวนนะคะดิฉันเรียนสายกับคุณอะไรคะ
จิ๋มค่ะ
อะไรนะคะขอเป็นชื่อในทะเบียนราษฎร์นะคะในระบบต้องตรวจสอบนะคะว่าบัตรประชาชนที่ลงทะเบียนนะคะมันเป็นชื่ออะไรนะคะบางคนนะคะแจ้งชื่อไม่ตรงกับเบอร์นะ
ชื่อจิ๋มจ้ะชื่อ
คุณลงทะเบียนเองไหมคะเบอร์นี้
ใช่ค่ะชื่อจิ๋มชื่อจริงก็ชื่อจิ๋มจ้ะ
อ๋อจิ๋มค่ะคุณจิ๋มนะ
ค่ะ
คุณจิ๋มนามสกุลอะไรคะ
มโหฬารค่ะ
ค่ะนี่ชื่อในทะเบียนราษฎร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะจิ๋มมโหฬารค่ะ ขำมันเลยมากดตัดไปเลยมันรู้ทันอีดอก
เนี่ยค่ะพอโพสต์คลิปนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะแคปชั่นก็มีการลงไว้เหมือนกันเขาเขียนเอาไว้นะคะบอกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นไงล่ะเจอเจ๊จิ๋มเข้าไป คุณผู้ชมขาต้องบอกว่าแม่สุเนี่ยก็มาสายฮาเหมือนกันนะคะไม่รู้ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจะโกรธหรือว่าจะฮากันดีนะคะแม่ขาเล่นแบบนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าแม่สุเนี่ยเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะคะเล่นกับแม่แม่ก็เล่นกลับค่ะแต่เท่าที่เห็นนะคะมีแม่แอบหลุดขำนะคะเขาอาจจะจับได้ตรงที่แม่ขำนี่แหละค่ะและนี่คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม